ปฏิบัติการลับ จูนจิตอัปเกรดชีวิตภายในเจ็ดวัน ครับจูนจิตอัปเกรดชีวิต ในเจ็ดวัน เป็นการจูนจิตในระดับของเซลล์ เข้าไปถึง การรับรู้ของ อะตอมและ ดี เอ็น เอ ใน ระบบชีวิตของเราทั้งหมดและแน่นอนจูนจูนจิตอัปเกรดชีวิต เป็น คอร์ส ที่เราเรียกว่า High Speed รวดเร็ว ฉับพลันชั่วพริบตา และได้ผลที่สุดสำหรับคนที่จะต่อวงจร ของการ ตั้งรหัสลับของความสำเร็จ วงจรที่ทำให้เราทุกคนสามารถที่จะค้นพบศักยภาพที่ สุดยอดที่สุดด้วยตัวเราเองซึ่งแน่นอนกระบวนการแห่งการต่อวงจรจิต ตลอดเจ็ดวันนั้น เป็นปฏิบัติการลับสุดยอดที่สุด ที่พวกเราทุกคนจะต้องตัดสินใจเพื่อ ฝึกฝนและค้นพบประสบการณ์นี้ร่วมกับผม พบกับการจูนจิตอัปเกรดชีวิต ระบบปฏิบัติการลับเจ็ดวันสู่โลกใหม่ซึ่งมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งรหัสชีวิตและความสำเร็จ ที่ มีประสิทธิภาพที่สุด ด้วยตัวเองผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นโค้ช และครูผู้ถ่ายทอดประสบการณ์อันล้ำลึกนี้ให้กับ พวกเราทุกคน